สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยแฟนทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆ จันทร์ถึงศุกร์กันเลยเดียวครับ พบกันวันนี้รอบของ วันศุกร์ที่ 20 มกราคม 2566 เนาะ วันที่ 20 ของเดือนแรกของปี 66 ก็ย่างเข้ามาแล้วเนาะ อ้าวยังไงก็ คงดำเนินชีวิตกันต่อไปพี่น้องสู้ต่อไปเด้อครับ ก็จะพบในทางนำมาสรุปในทางของวันที่พฤหัสที่ 19ฮะใครเห็นใครปังทั้ง4หน่อยก่อนครับ เฉพาะกิจ 254 ล่าง 81 พิเศษ 896 ล่าง 89 ปกติครับ 857 ล่าง 46 VIP 771 ล่าง 15แม่ เหลือขนาดเหลือเกินนะครับ เด่น VIP ก็มา 7 เนาะ7 มานะครับ 7 มา 6 มา 8 มา 4 มาเอาครบนะจ๊ะ สายรูดเด่นมาครบเนาะก็เฮงปังกันไป ให้ 3 ตัวไว้นี้มันเฉียดทุกวันจริงๆเลยเฉียดฉิวเนาะ867 มันมาอะไรครับ857วัดซานโอ้ย โอ้ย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  มันไส้จริงๆเนาะแม่ วันนี้เจาะไม่ค่อยปังก็ต้องขออภัยนะครับเจาะมีแค่81กับ46เนาะ ยังไงต้องขออภัยเด้อวันนี้มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะวิน896 857วินอยู่แค่ตรงนี้นะครับ รัวๆเลยจ้ะ อ้าวเฮงปังกันไปก็ขอแสดงความยินดีคนที่ปังแล้วกันเนาะตามแต่พอดีห้วยไม่เข้ามีหลุดจ้ามาดูสีน้อยมัดรวม และลาวพัฒนาในรอบของวันศุกร์ที่ 20 มกราคมเนาะ ก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวครับว่าซินเจียยูอีซินนี่ฮัวไซนะครับ ก็ตรุษจีนแล้วนะครับ หลายๆคนก็ยัง เพิ่งได้ หยุดเทศกาลปีใหม่ก็ยังมาต่อด้วยเทศกาลตรุษจีนเนาะอ้าวก็ หวังว่าพี่น้องเชื้อสายจีนก็จะมีความสุขมากๆเฮงๆตลอดปีเนาะร่ำรวยร่ำรวยมั่งมีสีสุขแล้วกันนะครับซินเจียยูอีซินนี่ฮัวไซนะครับ มาดูแนวทางกันต่อครับไซเบอร์1144อะไรก็ให้ไว้อยู่มันไม่มานานมากเนาะก็ต้องให้ไว้อยู่นะครับอะไรก็เป็นไปได้เด้อ เด่นรอบเมื่อวานนี้มาครบทุกรอบเนาะแต่ว่าเจาะไม่แตกแค่นั้นเองเจาะเฉียดไปเฉียดมาแต่วินเมื่อวานนี้ปังมากทั้ง2ตัว3ตัว แตกรัวๆจ้าเมื่อวานก็เฉียดฉิวอีกแล้วชุด3ตัวเนาะอ้าว ตามแต่พอดีนะครับตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้แล้วไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันเนาะอ้าวลองดูครับ ระวังนะมันจะเล่นทีเผลอตรงๆรอบเนาะหรือสลับรอบก็ดี จุด3ตัวให้ไปละ 4630 วิ่งรัวๆทั้งวันเนาะตั้งแต่เช้ายันดาวโจรอ้าวนำไปใช้ได้ทุกรอบหวยนะครับ ชื่นชอบเด่นวันนำไปใช้ได้ทุกรอบหวยเนาะ ตัวชื่นชอบติ๊กให้หมดแล้ว 6633 ที่ให้ไว้ในเด่นนอกตารางเด่นเบิ้ลนะครับ ชุด 3 ตัวให้ไว้แล้วนะครับ อ้าวลองดูเนาะ2 ทุ่มสาวฝั่งของลาวพัฒนาเลขไหล143นะครับ วาง8143ตรงๆก็ได้นะ วันนี้ไม่ได้จับอย่างนี้ให้เนาะตัวชุด4ตัวก็เจาะหรือแปลงให้เรียบร้อยละหรือจะเอาตรงๆก็ได้ใครที่ชื่นชอบตัดเล่นเองก็ได้นะคราวที่แล้วก็74ไม่ตัดไม่เจาะให้ก็บอกให้ไปด้วยก็ปังอยู่เนาะอ้าวลองดูครับ ลาว สังหรณ์ใจว่าจะเบิ้ลอะไรก็เป็นไปได้เอาลองดูครับ ขอให้ปังต้อนรับตรุษจีนพี่น้องทั้ง4หน่อยและลาววันศุกร์จะได้มีเงินมีทองท่องเที่ยวหรือจับจ่ายในช่วงตรุษจีนกันเอ้าเฮงปังขอให้ถูกหวยทุกท่านครับขอบคุณที่ตามคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางแล้วใครกดไลค์ขอให้เฮงให้ปังกันทุกคนจ้า